สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวคุณติ๋มมาทำตามคำขอจาก FC นะคะ ขอมาก็จัดไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมาต้มหมูประมาณ 20 นาทีค่ะ ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ อกไก่ก็ได้หมดเลยค่ะ หมูเราได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ตักขึ้นค่ะ อันนี้เราก็จะมาซอยต้นหอมกับสไลด์หมูนะคะ ต้นหอมนี่ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ จะใส่กะหล่ำปีเพิ่มก็ได้นะคะวันนี้ติ๋มไม่มีกะหล่ำปีเพราะว่าลืมซื้อมานะคะ ใส่เฉพาะต้นหอมวันนี้ค่ะ หั่นเป็นท่อนยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เปี้ยงน้อยๆผักเยอะๆอร่อยดีนะคะ ติ๋มชอบผักเยอะๆเปี้ยงน้อยๆอร่อยนะคะ แต่ความชอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ หมูก็จะมาใช้ร้อยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ ใครกลัวอ้วนก็ใช้เป็นเนื้อก็ได้นะคะ อันนี้ติ๋มมาใช้หมูสามชั้นมันจะอร่อยดีนะคะ เคี้ยวแล้วมันดีค่ะ จะใช้เป็นอกไก่ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ทานหมูนะคะ เราจะเอาหมูแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็มาผสมแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า 200 กรัม ใส่น้ำ 800 มิลลิลิตรค่ะ หรือว่าจะกะใส่ก็ได้นะคะ ตีให้เข้ากันดีค่ะ ตัวแป้งเราไล่ที่แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็มาเจียวกระเทียมหอมแดงนะคะ อันนี้เราเพิ่มรสชาติให้มีกลิ่นหอมนะคะ เหลืองได้ที่แล้วก็ใส่ผงขมิ้นนะคะ อันนี้เราเพิ่มสีให้มันสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เทแป้งลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวให้แป้งสุกเป็นบางส่วนนะคะ ใช้เวลาสักพักค่ะ อันนี้มาเพิ่มรสชาตินะคะ ติ๋มใส่เป็นรสดีนะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนนิดๆนะคะ ใครจะใส่เป็นเกลือกับผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วแต่ได้เลยค่ะ เริ่มเข้มข้นมาแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ไม่ชอบต้นหอมไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะคะ จะใส่กะหล่ำปีแทนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ชอบผักไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่มันจะอร่อยคนละแบบนะคะ ใส่ผักเยอะๆ แป้งน้อยๆ ก็อร่อยดีนะคะ ติ๋มชอบใส่ผักเยอะๆนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ไปห่อได้เลยค่ะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่หมูตามใจชอบได้เลยนะคะ ชอบหมูเยอะๆก็ใส่หมูเยอะๆค่ะ อร่อยดีค่ะ ใบตองนี่จะห่อ2ชั้นก็ได้ชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ มีใบตองเยอะก็ห่อ2ชั้นก็ได้ค่ะ ห่อง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เหมือนห่อหมกเลยนะคะ ต่อไปก็ใช้ไม้จิ้มฟันกัดไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตกแต่งให้สวยงามค่ะ ต่อไปก็เอาไปนึ่งกันนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำกันดูนะคะ ติ๋มชอบทานมากเลย ติ๋มทำบ่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็ไปนึ่งค่ะ นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปทำตัวน้ำจิ้มนะคะ มาเจียวกระเทียมหอมแดงเหลืองได้ที่เลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ความเผ็ดนี่ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ หยดน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ มีเกลือ ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำตาลค่ะ ติ๋มใส่น้ำส้มสายชูไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะโรยถั่วลิสงลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ชิมรสที่เราชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ติ๋มจะมาทำอีกหนึ่งรสนะคะ เป็นพริกสดนะคะ แต่พริกสดหมดก็เลยใช้พริกแห้งด้วยนะคะ ต้มได้ที่แล้วก็มาปั่นกันนะคะ ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เครื่องปั่นไม่ค่อยดีและไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ มีน้ำส้มสายชูค่ะ มีเกลือนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนะคะ อันนี้ติ๋มปรุงรสชาติแค่นี้นะคะ แล้วก็ลองชิมรสดูนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ ไม่มีรสชาติก็เพิ่มเติมได้อีกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มแล้วค่ะ ต่อไปก็ไปดูข้าวยองห่วยแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ ใบตองเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราจะพักให้เย็นตัวลงก่อนค่ะ เย็นตัวลงแล้วก็จะมากินมาชิมรสกันดูนะคะ ที่จะกินกับข้าวยองห่วยก็จะมีผักจีนะคะ ผักกาดหอมค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มของเด็กๆใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เด็กๆยิ่งชอบเลยนะคะ มันอร่อยดีค่ะ ใส่น้ำจิ้มสองรสลงไปนะคะ จะเอาสองรสมารวมกันก็ได้นะ อร่อยดีนะ อันนี้ติ๋มจะแยกก่อนนะคะ จะชิมมันพริกต้มก่อนนะคะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ อร่อยคนละรสนะคะ อันนี้ก็จะมาชิมพริกโข่นะคะ พริกโข่ก็จะหอมกระเทียมเจียวนะคะ อร่อยคนละรส อร่อยคนละแบบนะคะ จะเอาสองอย่างมารวมกันก็อร่อยดีนะคะ อันนี้จะกินรวมกันดูค่ะ กินรวมกันยิ่งอร่อยเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่มีขายทั่วไปค่ะ อยากกินต้องทำเอาเองนะคะ ถ้ามีขายก็จะมีขายแถวแม่สายนะคะ กาดวนแม่สายจะมีขายนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ